โมทนาสาธุกับทุกท่านทุกรายนามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เบิ่งงานผ้าซิ่นไทย
บุญกุศลสร้างอานิสงส์ให้อยู่ทรง ขอให้ถึงพุทธองค์ผู้ที่ตรัสเลิศแล้วอยู่เมืองแก้วสวงสวรรค์เด้อ
นี่เป็นกางเกงเป็นผ้าฝ้ายค่ะ
พี่น้อง
ผ้าฝ้าย 50 บาท
คอยสุขีมันเสมอมันเสื้อเก่าย่ามมือแรงย่ามมือเศร้าเงินคุณเจ้าให้ลังโฮมเด้
มันเป็นชุดเป็นชุดดังไหนกันเที่ย 100
อ สา ธุ ผู้ใดเจ็บไข้ก็ขอให้หายนะครับมีปัญหา ก็ขอให้คลี่คลาย ผู้ใดกำลังสิไปศึกษาหรือสิไปทำงานต่อติดต่อประสานงานไว้ก็ขอให้ผ่าน
นี่เพิ่นแห่กฐินจ้ะ
ฉลุยเด้อ
แห่กฐินมีผ้าซิ่นไทยขาย
สา ธุ ตอนนี้เวลาของเราก็เดินมาถึง8 โมงเช้านะครับ42 นาทีนะครับพี่น้องก็ตามหมายกำหนดการนะครับก็คือ 10 โมงเช้า อ๋อก๋วยเตี๋ยวเบิดแล้วเด้อว่ากันโอ้ยเป็นน่าเสียดายนะครับที่พี่น้องผู้ใดบ่ได้ลิ้มรสลิ้มลองรสชาติก๋วยเตี๋ยวนะครับชาววังนะครับ ตอนนี้ก็มีทีมงานนะครับจากวัดธรรมกายนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
สวัสดีครับนะ
เป็นเจ้าภาพร่วมกฐินอีกเช่นกันนะครับวันนี้ก็
นี่จ้ะเรามาทำบุญจ้ะ
ทั้งหมดยอดกองกฐินนั้นนะครับ
ทำบุญกฐิน
100,000 บาท
กองกฐินจ้ะ
นะครับสา ธุ
ไอ้อย่างตำส้มเต็ม
ต่อมาก็มีแม่ทองย้อยระวิพันธ์ แม่ทองย้อม <laughs> ทองย่อยแล้วเนาะ100 บาทคุณแม่ภัยอาจวิจิตรนะครับผ้าไตร1 ชุดเงิน 300 บาทสาธุ
ฮะ นี่ค่ะป้า น้องอย่าง
ตอนนี้นะครับ
น้องอองตังสวยจังเลย
กระดาษ
คนหลายจ้ะ
ตอนนี้ผ้าไตรของเราเท่าไหร่ครับ
ทางนั้นเป็นงานผ้าซิ่นไทย
ขอประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้ผ้าไตรเหลือ21ชุดพี่น้อง21ชุดนะครับท่านใดมองดูแผงของเจ้าของแล้วไม่มีผ้าไตรเหมือนกับคนอื่นเขานะครับ21ชุดจะเป็นของท่านทันที นะครับ เราขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มีจิตใจใสศรัทธาเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนา
เพื่อนตำส้ม ตำส้มตำ ยายเดียนสวัสดีค่ะ
นะครับบูชาผ้าไตรนะครับ เท่าไหร่ก็ได้ แต่อย่าขาด 100 บาท
มีคุณหมอทีมคุณหมอมาเฮ็ดโรงทานจ้ะพี่น้อง
นะครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่อย่าขาด 100 บาท เพื่อที่จะมาบูชาผ้าไตร
ไปบูชาผ้าไตรถือน้ำเพิ่นกัน
นะครับเพราะว่าการที่ทุกท่านบูชาผ้าไตรนั้น เปรียบเสมือนท่านคือเจ้าภาพกฐิน
จังว่าล่ะ
แต่ว่าเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีคุณแม่ทองปนนะครับขวัญรักษาต่อยอดกองกฐิน 100 บาทนะครับ
มีกอง
และก็มีคุณแม่สายฝนนะครับที่ใส่กล้ามาร่วมต่อยอดกองกฐินอีก
ต่อยอด ต่อยอดทำบุญน้ำเพิ่นจ้ะ
100 บาทนะครับสาธุ